สวัสดีค่ะเพื่อนๆสอน Socialcam วันนี้มีอะไรมานำเสนอหลังจากที่ใช้ iPhone ห้า มานานละ แล้วก็เอ้ยแต่ไม่จำเป็นเป็น iPhone ห้า นะคะ ทุกรุ่นค่ะ iPhone สี่ iPhone สาม อะไรอย่างเงี้ย นี่มันเป็นแบบนี้ เพิ่งไปดูมาใน Socialcam ของพี่คนหนึ่ง
เย็นนี้ไปออกกำลังกายกันแม่
มันสามารถอ่านให้เราฟังได้โดยการที่เราไม่ต้องอ่านเอง มันเป็นอะไรที่ Amazing มาก <laughs> ใช้จนจะพังแล้วเพิ่งจะรู้อ๋อฮะโอเค มันได้ มันได้ทุกอันนะคะ สมมุติว่าอะ สมมติเป็นอันนี้อะ เดี๋ยวก่อนนะคะ
Your Q B PIN code seven thousand three hundred forty-five.
อ่านได้ทุกข้อความเลยค่ะ จะเป็นข้อความอะไรก็แล้วแต่
โทรหาคุณเมื่อวันที่ เก้า มิถุนายน สิบสามจุลภาค สิบห้านาฬิกาห้านาที
This number called you.
เจ๋งวะล่ะ